ครับผมผมจุลพงศ์โอเบียซับนะครับผมครับอันนี้เป็นตัวแทนมาจากร้านโซเซ่งเฮงนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือทางร้านเป็นร้านทองนะครับผมแล้วก็เป็นทางการทำจิวเวลรี่ด้วยหลากหลายรูปแบบนะครับผมก็คือ แทบจะหมดในเรื่องของตัวเครื่องประดับอย่างเงี้ยครับผมครับผมก็จริงๆแล้วที่มาสนใจสนับสนุนเพราะเนื่องจากว่าเห็นว่าตรงส่วนนี้ก็คือเสริมสร้างเรื่องสุขภาพ แล้วก็ให้คนไทยมีความสวยงามจากข้างในสู่ภายนอกก็เป็นดูดูเป็นรายการที่ที่ดีครับผมทางเราก็เลยมองว่าอยากจะสนับสนุนตรงส่วนนี้เข้าไปอย่างเงี้ยครับต่อยอดกับ product ของทางเราได้ยังไงบ้างผมคิดว่าจริงๆแล้วก็คือต่อเรื่องของความหมายหรือดีไซน์ต่างๆมันสามารถที่นำเสนอออกมาได้แล้วครับในเรื่องของตัวงานงานจิวเวลรี่หรืองานทองอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ถ้าในส่วนของการเตรียมตัวผมคิดว่าจริงๆแล้วก็คือ เต็มที่นะครับมาเป็นตัวของตัวเองให้มากสุดครับแล้วคิดว่าน่าจะดีที่สุดเพราะจากข้างในสู่ภายนอกเลยครับครับ